นะ เอาว่ามันใกล้เคียงอะแต่ไม่เป๊ะๆหรอก ปี 16 ได้ตึกพุตาน ปี 26 ได้ตึกจำปา ปี 36 ได้ตึก จำปี
ปี 35
แล้วก็ปี 46 จริงๆนะเขาก็อยากมีร้านเซเว่น เขาก็มาบอกผมว่าขอมีร้านเซเว่นได้ไหม ผมก็บอกเอ้ยเซเว่นมันของคนต่างชาติเว้ยนะของนายทุน เราเอาของจุฬาเรานี่แหละ จุฬาเรามีสหกรณ์นิสิตทุกคนเป็นสมาชิกเป็น มีหุ้นได้ ก็ให้ สหกรณ์เนี่ยมาเปิดสาขาที่นี่ ก็มาขายสมัยนั้นเนี่ยนะปี 5 กว่าเนี่ย ผมประเมินที่ดินจุฬาเนี่ยวาละ 1 ล้านบาท 1 ล้านบาทเรามีพื้นที่ที่เป็น บริเวณหอพักเนี่ยประมาณ 10 ไร่กว่า เอาตีว่า 10 ไร่ 10 ไร่เนี่ยก็คือ 4,000 ตารางวา ตารางวาละ 1 ล้านเนี่ยที่ดินแปลงนี้เนี่ยมูลค่าไม่ต่ำกว่า 4,000 ล้านบาท นั้นเนี่ยมันมีนิสิตปริญญาโทอยู่ด้วย
อยู่
เพราะว่า
ชั้นหนึ่ง
ในสมัยหนึ่งก่อนที่จะมีตึกนี้เนี่ย มันมีหอพักศึกสิทธิ์ที่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างสนามศุภชลาศัยเนี่ยเดิมเนี่ยบริหารจัดการโดยเอกชน เมื่อมันหมดสัญญาเนี่ยมหาวิทยาลัยก็ดึงกลับมา ดูแลเอง ก็มอบหมายให้ผมเนี่ยก็ไปช่วยดูหอพักศึกษิตด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นนิสิตปริญญาโท แล้ว ก่อนที่จะ ยกเลิกที่จะดูแลโดยมหาลัยเนี่ย นะเขาก็จะส่งต่อให้เอกชนเข้ามาดูแลปรับปรุงต่อ นี้ทำยังไงนิสิตปริญญาโทก็ยังไม่จบการศึกษาก็ตั้งเยอะ ก็เลยต้องโยกย้ายนิสิตปริญญาโทเหล่านั้นเนี่ยมาอยู่ที่ตึก
จำปี
จำปีด้วย นะเพื่อที่จะให้เขาอยู่จนเขาเรียนจบ เพื่อไม่ให้เดือดร้อนไม่งั้นจะเป็นการ ขับไล่สายส่งก่อนที่จะจบ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยเป็นคนเคยเสนอ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยว่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเราเป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างบัณฑิต ระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยเพื่อต่อยอดจากบัณฑิตปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วภูมิภาค คนที่ไม่มีโอกาสเรียนในระดับปริญญาตรีเนี่ยเขาก็อยากมาต่อยอดเรียนปริญญาโทปริญญาเอกในจุฬา นะครับ เพื่อให้ มีชื่อว่าจบจุฬาด้วยเนี่ยนะเพราะเราก็ควรจะเอื้อที่พักให้กับนิสิตเหล่านั้น เพราะว่าถือว่าสัดส่วนของนิสิตบัณฑิตศึกษาเนี่ย ก็จำนวนก็ไม่น้อยนะครับ ก็ผมก็เสนอไอเดียเนี่ยให้ผู้บริหารเขาถึงยอมรับที่จะให้รับนิสิตปริญญาโทด้วย แต่เนื่องจากจำนวนนิสิตปริญญาตรีมันก็ล้นนะล้นมาก เราก็ให้นิสิตปริญญาโทเนี่ยอยู่จนจบการศึกษาทุกคน ไม่ได้ให้ใครออกกลางคัน จนคนสุดท้ายจบเราก็ไม่รับปริญญาโทอีกเลย แล้วหอพักศึกษิตตรงนั้นเนี่ยเขาก็ให้เอกชนมาบริหารจัดการ ก็เปิดรับ เพราะฉะนั้น คนที่มาเรียนปริญญาโทตอนหลังก็ไปอยู่หอพักศึกษิตซึ่งบริหารจัดการโดยเอกชนนะครับ อันนี้คือเล่าที่มาที่ไปมันอาจจะไปพัวพันกับที่อื่นบ้างนะ ทีนี้ เมื่อตึกจำปีสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะหลังจากนั้นอีกไม่กี่ปี นะน่าจะประมาณสักปี ผมจำหอพักเนี่ยทุก10 ปีเราจะมีตึกหนึ่งตึกนะ เอาว่ามันใกล้เคียงอะแต่ไม่เป๊ะๆหรอก ปี16ได้ตึกพุทธานปี26ได้ตึกจำปา ปี36ได้ตึก จำปี
ปี 35
แล้วก็ปี 46จริงๆนะมัน45นะก็ได้ตึกพุทธซ้อนก็ไม่รู้ของรัฐบาลเนี่ย ที่จัดอยู่ๆก็ บุญหล่นทับ ส่งมาให้มหาลัยเพื่อที่จะทำโครงการอะไรก็ได้เพื่อใช้งบประมาณอย่างเร่งด่วนนะ มหาลัยก็เลยตัดสินใจบอกเอาหอพักแล้วกันเพราะเดือดร้อนอยู่ก็ส่งมาให้หอพัก แม้แต่แบบยังไม่มีเวลาออกเลยสุดท้ายต้องเอาแบบตึก จำปีเนี่ยนะไปปรับเป็นแบบตึกพุทธซ้อน แต่ตึกพุทธซ้อนเนี่ยเฟสแรกเนี่ยมีครึ่งเดียวนะก็มีถึงกับครึ่งก็มากกว่าครึ่งอ่ะนะ
10
ก็ ถ้าใครเคยผ่านตึกพุทธซ้อนเนี่ยคงเห็นง่ายๆก็คือจากลิฟต์ไปทางด้านหลังเนี่ยนะไปทางด้านหลังเนี่ยคือเฟสที่ 1แล้วก็จากไอ้โถงลิฟต์มาตรงสำนักงานหอมาทางโรงอาหารเนี่ยเป็นเฟสที่2นะพอเฟสที่1ปั๊บก็จำเป็นต้องเร่งก็เอาแบบของตึกจำปีมาตัดต่อ
รวมไทย เฟส 1
ไม่ได้เขียนใหม่นะมาตัดต่อเพราะมันเร่งมาก
เหมือนกันหมด
ก็ให้ผู้รับเหมาคิดราคาก็สร้าง พอสร้างไป ใกล้จะเสร็จมั้งหรือเสร็จใหม่ๆก็ไม่แน่ใจเนี่ยนะก็มีเฟสที่2ตามมา พอเฟสที่2ปั๊บเนี่ยผมก็ ขอมีเอี่ยวหน่อยแต่ว่าออกแบบให้ฟรีนะคิดโครงการให้ฟรีไม่ได้เอาค่าบ่งค่าแบบอะไรเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยการบริหารจัดการหอพักเนี่ยมันเริ่มเติบโตแล้วมีบุคลากรมีเจ้าหน้าที่มากขึ้น มีฝ่ายช่างดูแลอาคารเนี่ยเราก็ไม่มีห้องหับไม่มีพื้นที่ที่จะรองรับบุคคลที่ทำงาน ในหน้าที่เหล่านี้ ผมก็เลยบอกว่าผมขอให้มีสำนักงานหอพัก ไว้ที่ชั้น2ของเฟสที่2ของตึกจำปีเนี่ยไอ้ตึกพุทธซ้อนเนี่ย
ของผู้ซ้อน
นะ แล้วก็มีห้องประชุมนะเวลาเราจัดประชุมอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่มีพื้นที่เราต้องไปใช้ที่อื่นซึ่งมันก็ไม่สะดวกสุดท้ายแล้วก็ผมก็เลยเขียนแบบให้เขียนแบบชั้น2แล้วก็ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างก็ ผมก็นึกถึงว่า จุฬาเรามีสหกรณ์ออมทรัพย์นะเด็กหอเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยกลางค่ำกลางคืนต้องเดินไปสามย่านเดินไปสวนหลวงเพื่อที่ไปซื้อของกินบางคนอ่านหนังสือดึกบ้างเล่นไพ่กันดึกบ้างนี่พูดเล่นๆนะ มันเป็นเรื่องจริงจริงๆสมัยนั้นเนี่ย ก็ไม่รู้จะไปพึ่งพา อาหารที่ไหนบางทีตลาดสวนหลวงมันปิดแล้วนะเขาก็อยากมีร้านเซเว่น เขาก็มาบอกผมว่าขอมีร้านเซเว่นได้ไหม ผมก็บอกเอ้ยเซเว่นมันของคนต่างชาติเว้ยนะของนายทุนเราเอาของจุฬาเรานี่แหละจุฬาเรามีสหกรณ์นิสิตทุกคนเป็นสมาชิกเป็นมีหุ้นได้ ก็ให้ สหกรณ์เนี่ยมาเปิดสาขาที่นี่ก็มาขายสินค้า เดิมเนี่ยก็กล่าวว่าขายถึงเที่ยงคืนน่ะแต่ว่าเขาก็อยากเรียกร้องอยากจะให้มีตลอด24ชั่วโมงแต่ด้วยข้อจำกัดของบุคลากรที่ร้านสหกรณ์ก็ไม่สามารถบริการได้มันก็เลยขายได้แค่อย่างมากก็แค่เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ก็ยังดีกว่าไม่มีเพราะนิสิตหอจะได้ไม่ต้องเดินออกนอกหอไปไกล
ช่วงนี้ช่วงสอบก็24
นะ
ชั่วโมง
แล้วก็ ส่วนทางด้านโรงอาหารเนี่ยมันก็ต่อเนื่องมาเพราะข้างบนจะเป็นห้องประชุม เดิมเนี่ยมันจะ มีโรงอาหาร เดิมอยู่แล้วแล้วก็มีโรงยิมซึ่งเป็นอาคารโล่ง นะครับเป็นอาคารโล่งอยู่ติดกัน แล้วก็ ตอนที่ ทำเฟสที่2เนี่ยเรารื้อโรงอาหารเก่า รื้อโรงอาหารเก่า นะ โดยที่ ไอ้โรงยิมที่เป็นหลังคาโล่งเนี่ยยังอยู่นะตอนนั้นเนี่ยแล้วก็ โรงอาหารเก่าเนี่ยเราก็อยากจะปรับปรุงเพราะว่ามันจะมีร้านอาหารร้านอะไรมาขายแล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวมี ห้องครัวมีท่อดูดควันนะ ทำ อาหารขายเนี่ยให้มันถูกสุขลักษณะ ก็ผมก็เลยช่วยจัดแปลน นะวางแปลนให้ว่าจะมีร้านค้ากี่ร้านร้านไหนบ้างนะไล่ไปตั้งแต่
1 2 3 4
ร้านสหกรณ์ยัน ร้านสุดท้าย8ร้านน่ะนะก็มีร้านอาหารร้านขายของเนี่ย8ร้าน รวมทั้งมีพื้นที่ตั้งตู้
9
ATM ด้วย นะ นี่ก็ช่วยคิดให้เพราะว่ามัน สมัยนั้นเนี่ยเทคโนโลยีไอ้เรื่องการเบิกเงินเนี่ยมันมีตู้ ATM มาแล้วเรายังค้ำคลือปล่อยให้เด็กไปเบิกเงินธนาคารอยู่มันก็ใช่ที่นะ ก็เลยติดต่อให้ธนาคารก็มีกรุงศรี มีกสิกรไทย
กสิกรไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์มา3ธนาคารแต่ตอนหลังก็เหลือไม่ครบแล้วนะ ก็เนี่ยก็เป็นที่มาว่าเนี่ย ไอ้พัฒนาการต่างๆในหอพักเนี่ยที่ผมได้มีส่วนในการดูแลบริหารจัดการเนี่ยมันก็คลี่คลายมาอย่างนี้มาเรื่อยๆ แล้วก็ มา ตึกสุดท้าย นะ ตึกสุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ผมกำลังจะเกษียณ ผมเกษียณราชการเนี่ยปี 55 ตอนนั้นเนี่ยจำได้หมอพิรม นะนายแพทย์พิรมกมลรัตนกุลเนี่ยท่านขึ้นเป็นอธิการบดีใหม่ๆแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยท่านก็เดินเข้ามาในหอ ผมก็เดินมาจากบ้านพักอนุสาสก จะไปคณะผมก็เจอท่านที่ใต้ถุนตึกผมก็ยกมือไหว้ แล้วก็แนะนำตัวเองว่าผมเป็นใครท่านก็บอกว่าอ้าวดีแล้วเจออาจารย์ ก็ท่านก็ถามว่าตอนนี้เป็นไงหอพัก พอไหมผมบอกไม่พอเด็กสมัครเป็นพันแต่รับได้แค่เป็นหลักไม่กี่ร้อยคน ไอ้ได้เนี่ยประมาณสัก 60% ไม่ได้เนี่ยสัก 40% ก็พูดสัดส่วนให้ท่านรับรู้ว่ามันมีความเดือดร้อนยังไง ท่านก็ยืนอยู่ใต้ตึกนั้นเนี่ยท่านบอกว่าไอ้ตึกนี้เนี่ยมันอายุกี่ปีแล้ว ถ้าผมตอบตอนนั้นเนี่ยผมก็บอกว่ามันก็50กว่าปีแล้วเนี่ยตึกเนี่ย ตอนนี้รับเด็กได้แค่198คน มันไม่คุ้มเลยกับราคาที่ดินนะตอนนั้นเนี่ยผมประเมินเนี่ยในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะปี5กว่าเนี่ย ผมประเมินที่ดินจุฬาเนี่ยวาละ1ล้านบาท1ล้านบาทเรามีพื้นที่ที่เป็น บริเวณหอพักเนี่ยประมาณ10ไร่กว่าเอาตีว่า10ไร่10ไร่เนี่ยก็คือ 4,000 ตารางวา ตารางวาละ1ล้านเนี่ยที่ดินแปลงนี้เนี่ยมูลค่าไม่ต่ำกว่า 4,000 ล้านบาท นะ ลงทุน ให้นิสิตอยู่ในที่ดินแพงมหาศาลอย่างเงี้ย รับนิสิตได้แค่พันกว่า 2,000 คนมันก็ไม่คุ้มนะแต่ว่าทำไงได้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยถูกคนอื่นเขามองว่าจุฬารวย รวยเพราะว่าเรามีทรัพย์สินมีที่ดินพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่6มอบให้เนี่ย ก็ งบประมาณอะไรต่างๆในการสร้างหอเนี่ยไม่เคยได้เลย ไม่เคยได้เลยแม้แต่บาทเดียวนะงบประมาณแผ่นดินเนี่ยที่จะมาสร้างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วงบประมาณแผ่นดินในการสร้างที่พักให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยเขาจะไปสนับสนุนมหาลัยตามภูมิภาคเพื่อกระจายการศึกษาออกภูมิภาค เพื่อให้มีฟ a ซิลิตี้รองรับคนที่จะไปเรียน เพื่อเป็นจุดดึงดูดให้เขาไปเรียนตามภูมิภาค แต่ส่วนกลางเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะ จุฬาเราก็มีปัญญาอยู่แค่นี้เพราะว่าตอนนั้นงบประมาณก็ไม่ได้เยอะที่ดินต่างๆในการหารายได้จากทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยก็ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควร เราก็มีข้อจำกัดอย่างนี้ ทีนี้ หมอพิรมเนี่ยก็ทราบปัญหาผมก็เล่าให้ฟัง ว่าตึกนี้เนี่ยมันกว่า 50 ปีแล้ว แล้วก็ใช้งบประมาณซ่อมแซมเนี่ยทุกเกือบจะ 2-3 ปี เพราะเดี๋ยวไอ้ระบบท่อน้ำเสียห้องน้ำแย่อะไรต่างๆพวกนี้นะ ท่านก็บอกว่าอาจารย์ลองคิดดูว่าอาจารย์ คิดโครงการ จะสร้างตึกใหม่ดูซิ นะโอ้ผมก็ รู้สึกก็ใจ พองเลยว่าอธิการบดีมาโปรดเราถึงในหอพัก